สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งนะครับ มื้อวานนี้กินกุ้งใหญ่ มื้อนี้ลองเบิ่งกุ้งฝอยครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ โตยังขาวๆ งามๆ อยู่ ตำเอาครับมื้อนี้ บ่ได้ใส่เป็นโต มันบ่ดองแดงๆ มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับมื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ฮิมหนองเลย เอ้า แม่ครัวจัดให้ครับ จัดให้ มาเบิ่งวิธีการปรุงสูตรน้องสาวครับมื้อนี้ สู่เทื่อนั้นสูตรบ่าวท้าวครับ บ่าวท้าวนี่สิใส่กุ้งลงไปก่อน แต่ว่าน้องสาวใส่เครื่องปรุงลงไปก่อน บ่เผ็ด กัดเอาพี่น้อง พี่ พริกบักหลายหนึ่ง พี่ พริกอันนี้ พริกเก๊ก พริกเก๊ก เอา พี่มาเบิ่งทางพี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ชูรส ใส่แจ่ว พริกผง พริกผง พริกป่นนะครับ ใส่ข้าวคั่วเพื่อความหอมพี่น้อง ใส่ลงไป นี่ละสูตรน้องสาว เอากุ้งลงพี่น้อง ทีนี้กุ้งลง โอ้ วืบวาบ วืบวาบ โอ้ย กุ้งหลายเติบเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่หลายเติบ เอา บรรยากาศยามค่ำค่อยนะครับ พี่ ได้ผักอันนี้มานำ ผักลืมผัว ยายเก็บมาให้ว่าหั่นครับ <laughs> แกล้มผักกอกนำนะพี่น้อง นี่ หาแต่ต่อยมาใหม่ๆ พี่ โอ้ ผักกาดหิน เว้ามาแล้วมันแซ่บในใจโลด ใส่ข้าวฮ้อนๆ ห้วยๆ โลดมื้อนี้ ใส่ปลาแดกลงไปครับ ขาดบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่าวท้าวเว้าบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดก <laughs> ซื่อนะครับ ซื่อมัน ซื่อมัน ปลาร้านั่นแหละครับพี่น้อง เอา นี่ละ เดี๋ยวก็ใส่บักนาว
บักนาวลงไป
ม้วนบักนาวลงไป พี้ หอมทางพี้มี หอมสะระแหน่ครับ ต้นหอม ผักอีหยังก่อนนี่ ตัวนี้ผักหยัง ผักมิ้น ผักมิ้นบ่ หอมมิ้น แล้วก็หอมชี หอมป้อมนะครับ เอา ใส่หอมลงไปก็สิหลายเติบเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ มันเปรี้ยวแล้วบ่ เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่อีหลีเด้เนาะ ยั่วใส่กันจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ยั่วใส่กันจักหน่อย หอมบ่ทันใส่บ่ ใส่ทีหลังบ่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ พริกว่ามันใส่น้อยเดียวหลายเติบตัวนั้น
มันจะจวดขนาด
ว้าย คักเลยนั่น
หอมลงไป
หอมลงไป โคเล่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่ละ คักๆ เลย โอ้ พุ้นน่ะ บักนาวก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง สองเปียง โอ้ แต่หอมก็เคิ่งครกเลย โอ้ย คักๆ พุ้นน่ะ โอ้ย มันเสียงโป่งงัวยามมื้อแลงบัดทีนี้ ฮะ
บ่ยั่วแฮง
ย่านมันมุ่นบ่
เดี๋ยวมันสิมุ่น
<laughs> เดี๋ยวมันสิมุ่น
มันบ่คือกุ้งเต้น
บ่คือกุ้งเต้นเด้ กุ้งเต้นยังว่าโคเล่โคเล่เอาโลด นั่น เห็นบ่
โอ้ย
โอ้ย น้ำลายไหลเลย โอ้ ได้หอมมา โอ้ย หอมมาห่วยๆ แล้ว คักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เอาเบิ่ง เบิ่งดูล่ะ
มีคน
หามัน
ซิมดู
ซิมเบิ่ง บ่าวท้าวฝ่ายซิม พู้นน่ะพี่น้อง
ขาดนัว
บ่ขาดนัวแล้ว พอดี
พอดีเลยบ่
เฮ็ดจั่งใด๋คือจวดคักแท้ พอดี พอดี ไปพี่น้องไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอ้า สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวานนี้กินกุ้งใหญ่ มื้อนี้กินกุ้งน้อยครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำสูตรน้องสาวครับมื้อนี้ สูตรน้องสาวใส่อันบักพริกบ่หลาย เอามาให้แกล้ม เอาเบิ่งติพี่น้อง กองเอเล่อยู่ กับบักมะระขี้นกนำ มื้อนี้ได้ผักอันนี้มานำ ผักลืมผัวครับ ยายเก็บมาให้ใหม่ๆ เลย นี่ลืมผัว <laughs> ผักลืมผัวบ่าวท้าว อันเขาเอิ้นผักชีช้างหรือว่าผักชี เขาเอิ้นหยังน่ะ โอ้ย ผักชีนี่ล่ะ เอ้า <laughs> แกล้มใบกอกนำพี่น้องพู้นน่ะ เอามาเป็นก้างบักใหญ่เลย เอามา ใส่แซ่บๆ นำบ่าวท้าว กับข้าวฮ้อนๆ อายตวดๆ เลย โอ้ คัก คักอีหลี ผู้ ข้าวยังเป็น โอ้ย มันฮ้อน มันฮ้อนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง บ่าวท้าวย้ายไปก่อน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วางไว้นี่ อุ้ย ฮ้อนหลายก็กินบ่ได้เด้ นะ มา มาพี่น้องมา โอ้ย คักคัก <laughs> ซาซิมดอกว่า น้องสาวว่าบ่ใส่เผ็ด เอามากัดเอาไว้ ข้าวฮ้อนกับบักพริก คักแท้เนาะบัดนี้ อู้ จวดจ๊าดครับ เบิ่ง นี่ยอดกอกอ่อนๆ นี่พี่น้อง ใส่พันเข้าไป มันจั่งคัก ดูพริก โอ้ย โอ้ โอ้ หอยงามแล้ว เอาตัวพี่พี่น้อง แนวมันเข้ากันไหม ผักกาดหิน ปกบังแนวกินบ่เห็นนะพี่น้อง <laughs> บ่เห็นแนวกิน บ่เห็นก้อยกุ้ง เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้มาบังไว้ ยุบเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับ คำนี้ <laughs> คักแท้แน่นอนตัวนี้ ใส่กับบักพริกจิกบ้านๆ คัก เบิ่งมือ เขี่ยออกมาก่อนพี่น้อง เขี่ยออกมา ไปถมก่อน ถืกบักพริกบ่ แซ่บจวดจ้าดเลย บ่ได้ลองเอา มีคนว่าก้านกล้วย ให้หนวดมันติด บ่ได้ลองเบิ่ง โอ้ย ข้าวฮ้อน กะเผ็ดนำ เขาสิว่ากินไป ไอ้อิหยังเกาะ กินไปจ่มไป <laughs> กินไปจ่มไป กูใส่บักนาว ของสาวก็แซ่บคือกัน ใส่บักขามก็แซ่บ ใส่บักกอกก็แซ่บครับผม มันกอกโคกเด้อพี่น้อง <laughs> กอกโคก <laughs> กอกอยู่มือ บักพริกหน่วยน้อยๆ ก็เผ็ดนะ สมพ่อพ่อใหญ่อูมามิแล้วว่า คันบักพริกบ่เผ็ดสิไปบวชพี้ ใส่ไปโลด เอา ฮาขึ้นจมูกเลย <laughs> แล้วจวดขึ้นดังครับพี่น้อง เหงื่อแตกเลย <laughs> มันกินข้าวหื้ออาบน้ำเนาะ เช็ดออกก่อนพี่น้อง เปียกหลาย เบิ่ง สิลองใส่คำน้อยๆ คือแฟนคลับว่า มันสิเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่ายุบแนวกินหลายๆ <laughs> บ่ล้นปากพี่น้อง บ่ล้นปาก บ่สะใจ โอ้ ใส่ผักกอกนี่คักๆ มัน หนวด หนวดแทง ถั่ว ปกไว้เนาะ <laughs> มันสิเหี่ยว เจอข้าวฮ้อน น้ำตาแตกเลยบ่าวท้าว อยู่ก้นแฮงฮ้อนไปซิ เดี๋ยวเป่าให้มันเซาฮ้อนก่อนพี่น้อง <laughs> อังไว้ อาไว้ นั่งใส่แซ่บๆ ยามแลง กับข้าวฮ้อนๆ โอ้ย เทิงเหื่อเทิงน้ำตา แฮงเผ็ดแฮงแซ่บ เทิงอันข้าวฮ้อนพร้อม เฮ้ย คักหลาย ลองจัดแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันคักหลายแล้วนี่ก็ได้ คันมันสิเฮ็ดเต็นท์บัด มันสิ ตั้งแต่พุ้นละ ได้มา ยังเต้นอยู่ แต่เช้า ก็เลยเอาใส่ตู้ไว้ ให้มันเหย้าก่อน <laughs> ผักอันนี้เหนียว <laughs> หยาบจักหน่อย อ๋อ ส่ำว่ากินเมี่ยงพี่น้อง เอาเบิ่ง ลืมแล้ว คันว่าเมี่ยง หัวสิงไค ใส่หัวสิงไคนำ เสียงเพลงว่อนๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิบ่เข้าหรอกเนาะ บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้อง มื้อนี้ พอได้กินข้าวแลง มีเสียงแดดจักหน่อย <laughs> คัก เรียบร้อยเลย เอาคักก่อน ข้าวบ่เบิดพี่น้อง เหลืออยู่ เพราะว่าหยัง ข้าวฮ้อน กินไปกินมา โอ้ย แฮงฮ้อน ฮ้อนเลย เทิงบักพริกมันเผ็ดนำ <laughs> ใส่ฮ้อนๆ เผ็ดๆ ไปนำ คักหลาย คือว่อนๆ แท้เนาะ เอ้า <laughs> ยามมื้อแลงครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ เพิ่นเปิดเพลงก่อนครับพี่น้อง ทางบ้านบ่าวท้าว เปิดให้สัญญาณว่านี่กำลังสิประกาศแล้วเด้อ <laughs> เอ้า แซ่บๆ ครับมื้อนี้กับกุ้งฝอยนะครับ ตำกุ้งฝอยกุ้งน้อย มื้อวานใส่กุ้งใหญ่ โอ้ แซ่บคือกัน แล้วก็มี FC แฟนคลับหลายท่านเพิ่นแนะนำให้เอาถุงไอ้ เพิ่นถุงไอ้หยังอยู่ปากกุ้งครับ ออกนำ โอ้ บ่าวท้าวบ่ฮู้นะครับ เอา ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ ที่แนะนำมา เพิ่นว่ามันเป็นหม่องรวมสารพิษ บ่าวท้าวบ่ฮู้อีหลีเด้อครับ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ เป็นห่วงเป็นใย เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ บ่าวท้าวกะเบิ่ง กะคือเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าหม่องกุ้งมันกินอาหารที่มีสารพิษอยู่หม่องนั้น เพราะว่ากุ้งเลี้ยงเพิ่นว่ามันมีสารเคมีหลาย เอา กะคลิปนี้บรรยากาศยามมื้อแลง เขียวๆ นะครับ เขียวๆ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ อยู่คันหนองนี่ หม่องนี้ หม่องคนละมุมครับ เปลี่ยนมุมหม่องบ่าวท้าวตึกปลาจีนให้พี่น้องเบิ่งยามแลงนะครับ เดี๋ยวพุ้นละ ยามแลงอีกจักช่วงจักหน่อยบ่าวท้าวก็สิ น้ำลดบ่าวท้าวก็สิตึกปลาจีนมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินให้เบิ่งนะครับ อยู่นี่ล่ะ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปนี้บ่าวท้าวก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวแหน่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ